สำนักง,งานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติจับมือกระทรวงสาธารณาสุขลงนาม MOU ยกระดับการเฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์เสริมกำลังจัดตั้ง Sectoral เสิด้านสาธารณาสุขพลอากาศเตรียมอนชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติได้ลงนามบันทึกความเข้าใจววาด้วยความร่วมมือด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ร่วมกับกระทรวงสาธารณาสุข โดยนายแพทย์โอภาษการกาวินพงศ์ประหลัดกระทรวงสาธารณาสุขเพื่อรวมกันพัฒนาการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของกระทรวงสาธารณาสุขรวมถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีระบบข้อมูลและทักษะเฉพาะด้านของบุคลากรสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาช,ชนและนำไปสู่ร,ระบบสุขภาพดิจิทัลที่เอื้อประโยชน์ทั้งต่อประชาชนผู้รับบริการและบุคลากรทางการแพทย์ผู้ให้บริการให้มีความมั่นคงปลอดภัย ้เรื่องของการคงนักวเรค่ะก็มันแค่ไหนอะไรยังไงบ้างครับคือในตั้งแต่เราเริ่มเอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานนะครับซึ่งในส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความจําเป็นเพื่อเราต้องการจะบริการประชาชนที่ได้ทั่วถึงแล้วก็มีเรื่องของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในช่วงที่เอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานก็ต้องมีภัยคุกคามเข้ามา นะครับอย่างเช่นเด,เดิมในอดีตก็จะเป็นเรื่องของพวกมา l แวร์พวกไวรัสนะครับแต่ในยุคป,ปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีการเชื่อมต่อกันให้ทั่วถึงเรื่องมีเรื่องของอไซเบอร์เรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งทําให้โอกาสในการที่จะโดนโจมตีหรือไฟคุกค,คามเนี่ยทั้งในประเทศเราเองแล้วก็ในต่างประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับด้านสาธารณสุขก็มีมาแล้วก็มีผลกระทบที่ค่อนข้างจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีพวกคนส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบพวกนี้นี ถ้าเป็นสารสสุขก็คือเกือบทุกคนในประเทศนะครับในทุกประเทศกันทั้งในส่วนของทางสหร,รัฐเยอรมันแล้วก็ที่สิงคโ,ครโปร์เนี่ยทางเราก็ไม่ต่างกันนะครับในการที่จะมีเรื่องของปัญหาภัยคุกคามประเภทนี้เกิดขึ้นมาครับกกรรครับในในส่วนจาก เริ่มต้นเลยนี่คือตัวพรบไซเบอร์ Cyber เนี่ยนะครับก็เล็งเห็นว่าเรื่องการบริการสําคัญที่รัฐต้องให้กับประชาชนหรือที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานสําคัญทางสารสนเทศเนี่ยครับเ,เราจะมองแค่เรื่องของพรบอรคอมคือใครมาแฮกแล้วก็จับคนผิดอย่างเดียวไม่พอครับหน่วยงานรัฐเองต้องให้ความสําคัญว่าจะต้องยกระดับ ในเรื่องของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยซึ่งระบบทางสาธารณสุขเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตามที่ระบ,บุไว้ในตัวพรบรเพื่อให้สอดรับกับความสําคัญของมันแล้วก็ภัยคุกคามดาที่เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับและจากตรงนี้ตั้งแต่ปี62มาเราก็ทํางานร่วมกับทางกระทรวงมาโดยตลอดนะครับโดยความร่วมมือจากทั้งส่วนของกระทรวงดีด้วยทางกองทุนดิจิทัลด้วยนะครับในการที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของการบร,ริหารการและกรำเนินงาน นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีการยกระดับขีดความสามารถมีการตั้งในส่วนของเทลแคร์เซิร์นนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็อบรมบุคลากรนะครับซึ่งได้เริ่มมาตั้งแต่จริงๆแล้วปี64นะครับในการดำเนินการตรงนี้นะครับแล้ววันนี้ก็คือ,อเป็นความร่วมมือกันให้แน่นแฟนมากขึ้นนะครับสำหรับความร่วมมือของเราที่จะดำเนินการร่วมกันในด้านนี้ต่อไปนะครับ ในระบบของการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเราเป็นระบบที่มีความเป็นเอกภาพค่อนข้างมากนะครับหน่วยงานต่างๆของเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงตั้งแต่อสอมอซึ่งมีหล้านกว่าคนเรามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าที่เดิมเรียกสานนิรฐัยมเนี่ยประมาณหมื่นแห่งเราก็มีโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยกับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยพันกว่าแห่งก็เห็นว่าระบบสาธารณสุขเราเนี่ยครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศ แล้วก็ระบบการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับชีวิตและก็สุขภาพของประชาชนคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็โลกยุคหน้าเนี่ยจะเป็นโลกของยุคดิจิตอลประโยชน์ของการใช้ปรับระบบสาธารณสุขเราเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยจะมีประโยชน์แล้วก็คุณค่ามหาศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลของพี่น้องประชาชนจะทําให้คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างแม่นยําแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไงก็ตามครับการที่เราปรับระบบของสาธารณสุขเข้าสู่โลก ยุคดิจิทัลเนี่ยก็สอดคล้องกับระบบสาธารณสุขของทั่วโลกแล้วก็สิ่งที่เราต้องคํานึงถึงนอกจากประโยชน์แล้วก็คือเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่ทราบนะครับว่าในโลกยุคดิจิทัลหรือไซเบอร์เนี่ยนอกจากประโยชน์แล้วก็จะมีภัยคุกคามจากผู้ไม่หวังดีซึ่งเราห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นระบบสาธารณสุขเราได้มีความปลอดภัยมีระบบที่สามารถเฝ้าระวังตรวจจับแล้วก็รับมือแล้วก็ตอบโต้ได้อย่างทันท่วงทีก็ทําให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็มาใช้ในสนับสนุนการใช้ดิจิทัลเข้าสู่ระบบการแพทย์รละษาสุขก็ทําให้ประชาชน,นมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เราสามารถจะต่อยอดเรื่องนี้นไปพัฒนาใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความมั่นคงได้อีกหลายเรื่องจึงมีความสําคัญมากที่ผ่านมาทางกระทรวงสาธารณสุขได้รับความร่วมมือและข้อความกรุณาจากทางสนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยเฉพาะท่านเลขาธิการนะครับท่านอาจารย์พลอากาศตรีอมรถุนเจริญได้สนับสนุนการทํางานของเรามาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทุกระดับนะครับผู้บริหารจนถึงผู้ปฏิบัติงานการให้ความสนับสนุนในเรื่องของการสร้างระบบการให้การสนับสนุนในเรื่องของการสร้างระบบการเฝ้าระวังรวมทั้งการทํางานเป็นเครือข่ายก็จะทําให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเราสามารถพัฒนาไปได้ในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรายังมีกระทรวงในเรื่องของความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทาหารตำรวจมหาวิทยาลัยแล้วก็โรงพยาบาลเอกชน,กนต่างๆซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะเชื่อมโยงกับทุกหน่วยงานมาเป็นระบบเดียวกันก็ทําให้ประเทศไทยเราสามารถพัฒนาเรื่องของการแพทย์สาษาสุขเข้าสู่โลกยุคดิตเทอลได้อย่างมั่นคงและก็ปลอดภัยครับผมในส่วนของมาตรการในการป้องกันนะคะจะมีกระบวนการยังไงบ้างคะครับ ในส่วนของมาตรการในการป้องกันนะครับก็เป็นการดำเนินการที่เราต้องดำเนินการต่อเนื่องคืออันที่1ต้องดูก่อนว่าระบบไหนของกระทรวงสาธารณสุขที่มีความสําคัญยิ่งยวดนะครับหรือพูดง่ายคืออะไรที่มีผลกระทบกับชีวิตพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องบริหารจัดการนะครับให้มีความมั่นคงปลอดภัยมีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีกําหนดมาตรการในเรื่องของการเฝ้าระวังเพราะแต่ละระบบเนี่ย มีลักษณะในการออกแบบและการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับแล้วในส่วนของการเมืองการตรงนั้นนะครับเราก็ต้องพัฒนาผู้คนพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือให้มีความพร้อมหรืออย่างเช่นตัวซอฟต์แวร์ที่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลให้เกิดความปลอดภัยตั้งแต่ต้นนะครับแล้วนอกจากนั้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปก็ต้องมีการเฝ้าระวังด้วยครับว่ามีเหตุการณ์ภัยคุกคามมีความพยายามจากแฮกเกอร์ นะครับที่จะเข้ามาสู่ระบบหรือไม่นะครับแล้วถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยก็ต้องมีแผนในการรับมือนะครับซึ่งในส่วนนี้จากที่เราได้ทํางานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สถานรักษาพยาบาลต่างๆมาเนี่ยทุกที่มีแผนรับมือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับอยู่แล้ว นะครับแต่เรามาเพิ่มเติมในเรื่องของภัยที่จะมาจากทางไซเบอร์นะครับที่จะทําให้ทางหน่วยงานที่บริการต่างๆเนี่ยได้มีความพร้อมให้มากขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องประเด็นในเรื่องของการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนเพราะว่าประวัติในเรื่องการรักษาพยาบาลการแพ้ยาหรือโรคร้ายบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องไม่เปิดเผยนะครับเพราะวันจะมีผลกระทบกับคนไข้หรือพี่น้องประชาชนได้มากนะครับซึ่งในส่วนของประเด็นพวกนี้ครับก็จะถูกเอามาคํานึงถึงทั้งในส่วน ส่วนของระบบที่ได้ดําเนินการไปอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเราก็ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงดูแลในเรื่องของระบบของหมอพร้อมนะครับซึ่งก็มีส่วนอย่างมากนะครับที่ทําให้ประเทศชาติเราพ้นวิกฤตจากเรื่องของโควิดได้นะครับรวมไปถึงเรื่องการพัฒนาอนาคตต่อไปเพราะว่าในเรื่องของการใช้งานระบบต่างๆพวกนี้ครับถ้าเราจะมัวห่วงในเรื่องของไฟไซเบอร์จนไม่พัฒนาเนี่ยมันจะยิ่งเสียเปรียบเสียโอกาส นะครับเพราะการที่เราจะพัฒนาระบบด้านการสาธารณสุขให้มีฐานข้อมูลที่ดีมีคุณภาพเพียงพอแล้วไปใช้ประกอบกันกับเรื่องของ AI, Artificial Intelligence การเชื่อมต่อกับ 5G เพื่อให้เกิด Telemedicine เ,เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องก้าวไป เพื่อทําให้เรามีความพร้อมแล้วก็บริการประชาชนที่ดีขึ้นนะครับแต่จากวันนี้ที่เราได้มีการลงน้มา o u u กันเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปโดยการคํานึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะระบบที่ก้าวหน้าเนี่ยจะมีคนใช้ก็ต่อเมื่อมันให้ความปลอดภยัยให้ความเชื่อมัน่น ซึ่งตัวนี้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทําให้เราทํางานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการที่เอาเรื่องของไอทีหรือไซเบอร์มาใช้กับเรื่องของงานสาธารณสุขนะครับและยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าในการเอาเรื่องของความก้าวหน้ามาใช้แล้วเนี่ยต้องไม่สร้างปัญหานะแต่ก่อให้เกิดกระบวนการแล้วก็กจจารดำเนการที่ดีเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปนะครับ รเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสําคัญมากนะครับแล้วก,กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มอบนโยบายให้ทางทั้งผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขและก็ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับต้องเรียนรู้ในเรื่องของดิจิทัลรวมถึงเรื่องของไซเบอร์เซกเรตี้นะครับหลังจากเซ็น EMU แล้วเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากท่านเลขาธิการท่านอาจารย์อมอน,นที่จะมีการอบรมบุคลากรในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงให้มีความรู้ความเข้าใจผู้ปฏิบัติาาาางานให้รู้ถึงวิธีปฏิบัติงานแล้วก็จะสามารถเชื่อมโยงการนําประโยชน์ ของดิจิตอลไปใช้รวมถึงคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนในทุกๆไมติดครับผมสนทยอยากโครงการสกินครับครับในส่ศูนย์ของโครงการนี้นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราคุยกันจะเป็นเรื่องว่าเราจะทําประโยชน์อะไรในด้านของการสาธารณสุขนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งที่ขออนุญาตพูดถึงด้วยก็คือเครือข่ายอสมมของทางกระทรวงเนี่ยครับเพราะปัญหาในเรื่องของภัยค,คุกคามด้านไซเบอร์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทางสกมชปเป็นห่วงก็คือคนไทยส่วนมากยังถูกหลอกจากแกนคอ a l เซ็นเตอแล้วก็พวกพู้ไม่หวังดีออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือตรงนี้ขอเรียนว่ามันต้องเป็น2ทาง นในการที่ระบบการสาธารณสุขปลอดภัยมากขึ้นและขณะเดียวกันพี่น้องอสมอซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลและเป็นเครือข่ายของทางกระทรวงเนี่ยก็จะมาช่วยเรานะรเพื่อให้สุดท้ายแล้วประเทศเรามีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเพราะว่าเครือข่ายอสมอเนี่ยนอกจากช่วยเราแก้ปัญหาเรื่องโควิดจุรโพลวิกฤตแล้วนะครับต่อไปนะพี่น้องอสมอเนี่ยจะมาช่วยเราในการแก้ปัญหาวิกิตในเรื่องภัยไซเร์ของประเทศต่ตอไปด้วยครับ